สวัสดีครับ Y Club Society ครับ วันนี้จะพาไปรู้จักกันหนุ่มวายหน้าใหม่นะครับ หล่อสูงขาวหุ่นดี แดนนี่ บัณฑิต ดิสถาฤทธิ์ครับ จากซีรีส์เรื่อง Two Moons The Ambassador ไปรู้จักกับแดนนี่กันครับ ประวัติส่วนตัว ชื่อ บัณฑิต ดิสถาฤทธิ์ ชื่อเล่น แดนนี่ครับ เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แดนนี่ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตร น้ำหนัก เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมครับ แดนนี่กรุ๊ปเลือด โอ นะครับ ใส่เสื้อไซส์ L และก็ เอ็กซ์ แอล ครับ ส่วนสีที่ชอบนะครับ จะชอบสีดำ สีขาว และก็โทน ความสามารถพิเศษนะครับ จะชอบเต้นและก็ร้องเพลง ส่วนอาหารที่ชอบนะครับ จะเป็นไก่วิงแซบและก็สลัดอกไก่ครับ นิสัยเป็นคนชอบนั่งร้องเพลงนะครับ ชอบแกะท่าเต้น เวลาว่างๆนะครับ ก็จะไปช่วยพี่ชายทำสีผมที่ร้าน The House Style ครับ หรือไปเดินแบบบ้างถ่ายแบบบ้าง ส่วนเส้นทางการเข้าสู่วงการบันเทิงของหนุ่มแดนนี่นะครับ หนุ่มแดนนี่ยังมีความสามารถพิเศษและความชื่นชอบที่เป็นพิเศษนะครับ ก็คือการเต้น แล้วก็ถือว่าเป็นแฟนบอยสุดหล่อนะครับ ที่สาวกไอดอลเกาหลีและชาว เอ็น ซี ที เซนนะครับ ต้องห้ามพลาด เพราะแดนนี่นะครับเป็นนักเต้น cover สุดหล่อแห่งวง K-BOY ครับ รวมถึงหนุ่มแดนนี่ยังชื่นชอบการร้องเพลงและแกะท่าเต้นของเพลงต่างๆอีกด้วยนะครับ เจ้าตัวนะครับเคยชนะเลิศการแข่งขัน Dance to Your Soul นะครับ
Grand Prize를 발표하도록 태국의 K-BOY.
아, K-BOY 팀이 Grand Prize 팀이 됐습니다. 이공일팔 창원 K-팝 월드 페스티벌.
เคยได้ขึ้นเวทีระดับประเทศที่มีชื่อว่า Seoul Music Award ครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ โดยเจ้าตัวได้กระทบไหล่ไอดอลอย่าง เอ็น ซี ที มาด้วยแล้วครับ และยังผ่านการถ่ายแบบมาบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินแบบ บี ไอ เอฟ ดับเบิลยู สองพันสิบเจ็ด นะครับ หรือถ่ายแบบบล็อกเกอร์ เรียกว่าหนุ่มแดนนี่ก็เป็นหนุ่มหล่อมากความสามารถครับ ส่วนด้านอุปนิสัยนะครับ เป็นคนที่เฮฮา friendly และก็อารมณ์ดีครับ ชอบยิ้มและก็ชอบหัวเราะ เป็นคนชนิดที่ว่าคุยด้วยแล้วจะรู้สึกดี feel good แน่นอนครับ และใน part ของการทำงาน เจ้าตัวจะเป็นคนที่ค่อนข้างเครียดครับ ค่อนข้างกดดันกับตัวเอง และจะเต็มใจและใส่ใจในการทำงานมากๆครับ เรียกว่าเป็นหนุ่มหล่อที่มีเสน่ห์อีกคนของวงการที่น่าจับตามองครับ และผลงานที่ทำให้รู้จักกันมากขึ้นนะครับ ก็คือซีรีส์เรื่อง Two Moons สาม ครับ The Ambassador รับบทฐานธัชครับ หนุ่มหล่อเท่สุด perfect นะครับ ผู้ที่ควรประกวดเป็นดาวเรือนของมหาวิทยาลัยนะครับ แต่กลับไม่ได้ลงแข่งขัน เลยจับพลัดจับถูต้องไปมีเรื่องราวความสัมพันธ์กับลมหนาวครับ เดือนที่ต้องลงแข่งขันแต่ไม่ชนะการประกวด และต้องถูกเอามาเปรียบเทียบอยู่ตลอดเวลาครับ
เออเปิดประตูให้กูหน่อยอ่ะ โอ้ประตูไม่บอกกูเลยวะ กูขอนอนพักแป๊บนึงนะ
กูเป็นห่วงมึงแทบตาย ลม สรุปมึงชอบผู้หญิงหรือผู้ชายวะ ตอบกูมาเหอะ กูจะได้รู้ว่าควรไปต่อ หรือพอแค่นี้
ขอเสียงปรบมือให้กับฐานธัชตัวแทนคณะของเราด้วยครับผม
กูได้กลิ่นไอ้สมโภชลอยมา กูเลยอยากดมอะไรหอมๆสักหน่อย
สามารถติดตามผลงานและข่าวความเคลื่อนไหวของหนุ่มแดนนี่ได้ที่ ไอ จี ครับ at sign ครับ thedanny_x ครับ อย่างไรแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับว่าในคลิปต่อไป Y Club Society นะครับจะเอาเรื่องราวของหนุ่มวายคนไหน หรือซีรีส์วายเรื่องไหนมาให้รับชมอีกนะครับ